สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Superbike นะครับ เจ้าตัวนี้คือ จิ๊กซอว์ของ Stanley นะครับ ผมก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับ เลยอยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันใช้งานแบบไหน มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ตัวจิ๊กซอว์นี้ใช้กับงานที่เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก การแบบตัดไม้เล็กๆนะครับ โดยพื้นฐานก็จะวางลงไปขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีใบใบมีดนะครับ นี่ใบมีด เป็นคมอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เวลามันหักหรือมันอะไรเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เวลาใช้ก็ต้องเริ่มจากเบอร์ต่ำให้มันกินเนื้อเข้าไปประมาณหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเร่งเบอร์ขึ้นนะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ เสียงก็ค่อนข้างมีในระดับหนึ่งนะ ตัว option ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับ มันจะมีรูปเหมือนลม ก็คือเวลาเราตัดอ่ะ ถ้าเราปรับน้อยเนี่ยศูนย์ก็คือไม่มีลมพัดไอไอเศษเศษฝุ่นไม้นะครับ ตอนเราตัดมันจะมีฝุ่นออกมาใช่ไหมพวกขี้เลื่อยอ่ะ ถ้าเราปรับน้อยมันก็จะไม่ไม่ไม่เป่าลมแรง ถ้าเราปรับเยอะก็จะเป่าลมแรงนะครับ ก็มีสามระดับนะครับ แล้วก็ปิดได้ด้วยนะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะ ตรงนี้นะครับ ปรับได้ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เราใช้แบบสั่งให้ใบเลื่อยขยับนะครับ ตรงนี้สั่งให้ใบเลื่อยขยับ ต่อมานะครับ ก็จะมีข้างบนนี่ครับ เป็นเบอร์ที่ผมบอกว่ารอบต่ำนะครับ ก็คือเบอร์หนึ่งมันจะค่อยๆหมุน เบอร์สอง เบอร์สาม นี่นะครับ เบอร์สี่ เบอร์ห้า ห้าครึ่ง เบอร์หก อ่า มีหกเบอร์นะครับ มีอยู่หกเบอร์ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เขาก็จะบอกข้อมูลรายละเอียดนะครับ ใช้ไฟนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ กินไฟหกร้อยวัตต์นะครับ ห้าสิบ หกสิบ ก็ชื่อรุ่นอะไรก็จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นรายละเอียดของเขานะ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับเดี๋ยว ลองเปิดรอบต่ำดูก่อนนะ นี่ครับ อ่าอันนี้คือรอบต่ำ เห็นไหมครับ เราก็เดินหน้าตัดไปเรื่อยๆพอเริ่มเข้าแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะเริ่มแรงขึ้นนะ เดี๋ยวผมเปิดเบอร์หกให้ดู เบอร์หก เห็นไหมครับเสียงมันจะดังมากเหมือนสว่านเลย อ่าเบอร์ห้า ยิ่งยิ่งแรงนะครับ ยิ่งเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก่อนนะยิ่งแรงนะครับมันจะยิ่ง เริ่มต้นน่ะในการกินเนื้อไม้อ่ะยากนะครับเพราะว่า เริ่มต้นน่ะถ้าเราเริ่มแรงนะครับมันก็จะ สะบัดนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะครับ เวลาเริ่มต้องเริ่มเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่กำลังดีครับมันจะแบบ ไม่อันตรายมากพอเริ่มกินเนื้อไปสัก สักสักนิ้วหนึ่งหรือว่าครึ่งนิ้วนะครับเราค่อยค่อยปรับเบอร์ให้มันแรงขึ้นนะครับ เนี่ย ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้แหละครับไอตัวจิ๊กซอว์ Stanley นะครับ ถือว่า ไม่แพงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับผมก็ยังไม่เคยจับยี่ห้ออื่นนะว่ามัน แบบดี แค่ไหนนะครับแต่ผม ใช้ตัดงานไม้เล็กๆแบบไม้พวกนี้นะครับมันก็โอเคเลยนะ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ว้าวก็คือแบบอย่างน้อยมันก็คือเครื่องมือทุ่นแรงนะครับช่วยให้เราแบบเก็บงานได้ไวขึ้นอะไรไวขึ้นนะครับ ข้อข้อควรระวังนะครับเวลาเราตัดเนี่ยตอนเครื่องมันยังไม่หยุดอ่ะ เราควรเราเราไม่ควรวางลงไปแบบนี้นะครับเนี่ยวางไปตรงๆแบบนี้นะครับ ไอ้เจ้าใบเนี่ยอาจจะหักมาโดนเราได้นะครับตอนทำงานควรจะใส่แว่นตา ใสๆนะครับกันเศษฝุ่นกันใบหักกันอะไรนะครับใส่ถุงมือด้วยก็ดีครับ เวลาเราวางเราควรจะวางแบบนี้ วาง ปึ๊บ แล้วก็บิดสวิตช์นะครับเวลาเราทำงานเพื่อความปลอดภัยครับทุกครั้ง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเอาอะไรมาให้ดูนะครับ หรือจะพาไปขับรถเล่นก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ